ขยับมาดูสถานการณ์ในภาพรวมของภูมิภาคกันบ้างนะครับท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่านหลังจากทหารอเมริกันในจอร์แดนถูกโดรนสังหารวันนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนมีความเคลื่อนไหวต่อกรณีที่เกิดขึ้นหลังจากสื่อมวลชนถามถึงการใช้มาตรการตอบโต้ครับ
Yes. I do hold them responsible in the sense that they're supplying the weapons to the people who did it. We'll have that discussion. I don't think we need a wider war in the Middle East. That's not what I'm looking for.
ผู้นำสหรัฐเปิดเผยว่าได้ตัดสินใจเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้อิหร่านในฐานะผู้สนับสนุนกองกำลังติดอาวุธ Islamic Resistance ในอิรักแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้ก็ยังย้ำจุดยืนไม่ต้องการขยายวงสงครามให้ลุกลามบานปลายหลังจากตะวันออกกลางอยู่ในวังวนความขัดแย้งจากสงครามในกาซา ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุว่าการตอบโต้จะเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อลดทอนศักยภาพของกลุ่มติดอาวุธ
What you'll see is a tiered approach here, not just a single action, but potentially multiple actions.
โดยผู้นำสหรัฐกำลังเผชิญแรงกดดันทางการเมืองรอบด้านนะครับหลังจากทหารอเมริกัน3นายในจอร์แดนถูกโดรนสังหารเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยการโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีกำลังพลสหรัฐครั้งรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วโดยกลุ่ม Islamic Resistance ในอิรักที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีทางเลือกการตอบโต้ก็อาจจะเป็นการโจมตีกองกำลังพันธมิตรของอิหร่านหรือการพุ่งเป้าโจมตีผู้บัญชาการทหารระดับสูงของอิหร่านในอิรักและซีเรีย โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติมหลังจากกลุ่ม Islamic Resistance ขอให้นักรบยุติการโจมตีฐานทัพสหรัฐครับ
Hezbollah has just put out a message on Telegram suggesting that telling its fighters not to attack U.S. Bases in Iraq and Syria, suggesting that they will support the fight in Gaza in other ways, and suggesting that even if the U.S. strikes them, not to respond. What is your response to that?
Yeah, we've seen those reports. I don't have a specific comment to provide other than actions speak louder than words.
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นลองมาดูแผนที่นี้กันนะครับปัจจุบันสหรัฐมีฐานทัพกระจายอยู่ในหลายประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางครับโดยฐานทัพขนาดใหญ่ที่สุดของสหรัฐก็คือฐานทัพอากาศอัลอูเดดในกาตาร์บริเวณตรงนี้นะครับนี่เป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดโดยกำลังพลอเมริกันไม่ต่ำกว่า 30,000 นายประจำการในหลายประเทศครับทั้งอิรักซีเรียคูเวตซาอุดิอาระเบียไปจนถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การประจำการกำลังพลในแต่ละประเทศก็มีเป้าหมายแตกต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นการปราบปรามกลุ่ม IS การฝึกกำลังพลและการสนับสนุนชาติพันธมิตรด้วย แม้ว่าการโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางจะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่คุณผู้ชมครับสงครามในกาซาตลอด 3 เดือนที่ผ่านมามันเป็นตัวเร่งทำให้การโจมตีทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อวานนี้ได้ฉายภาพให้คุณผู้ชมเห็นเป็นข้อมูลจากสถาบันศึกษาสงครามในกรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักรเขาพบว่ากำลังพลอเมริกันในตะวันออกกลางถูกโจมตีอย่างน้อย 165 ครั้งนะครับถ้าแบ่งเป็นตัวเลขก็จะเห็นว่าซีเรียมากที่สุด 98 ครั้งด้วยกันอิรักตามมาที่ 66 ครั้งและจอร์แดน 1 ครั้งครับ ขณะที่รัสเซียและจีนก็กำลังจับตามองสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการขยายวงของสงครามในครั้งนี้ด้วยนะครับโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียได้ร้องขอให้ผ่อนคลายความขัดแย้งและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน
В целом уровень напряженности очень тревожный. И наоборот, сейчас время шагов по деэскалации напряженности. Это единственное, что может помочь нам предотвратить дальнейшее расползание конфликта, тем более ближневосточного, и хоть как-то выйти на деконфликтинг и на деэскалацию. Сейчас это для нас чрезвычайно важно.
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาเตือนให้ระวังวงจรแห่งการตอบโต้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเพราะสถานการณ์ในตะวันออกกลางซับซ้อนและเปราะบางอย่างมาก
我们注意到美军基地遇袭造成人员伤亡的报道，也注意到伊朗表示和袭击事件无关。当前中东地区局势高度复杂敏感，希望有关各方保持冷静克制，加强对话沟通，避免陷入报复再报复的恶性循环，防止地区紧张局势进一步升级。
และไม่ว่าผู้นำสหรัฐจะใช้แนวทางใดไม่ว่าแนวทางหนึ่งหรือแนวทางที่สองก็จะทำให้อุณหภูมิความขัดแย้งภายในภูมิภาคเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ